สวัสดีครับ พอดีเมื่อกี้นะครับพอดีรถเลอะไปนิดนึงครับผม พอดีน้องชายเถ้าแก่ครับผม เอาไปขับ ขอยืมไปขับใช้งานครับผมพอดีผมไปล้างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูความใหม่เงางามนะครับผม คันนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ไม่ได้แต่ง อะไรเลยครับผม เมื่อกี้อาจจะมีคราบเลอะไปหน่อยครับคุณลูกค้า ไปล้างมาแล้วครับ น้ำมันไม่มีรั่ว ไม่มีเยิ้ม ไม่มีซึมเลยนะครับ นี่นะครับ ล้างมาแล้วนะครับ ใหม่เงางาม ขับดี เครื่องแน่นแน่นอนครับผม หาใช้อยู่นะครับ ผมรับประกันแน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม เครื่องเดิมๆนะครับไม่ได้โมไม่ได้แต่งเลยครับ สวยงามลงตัวเลยครับ ดูกันช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับคุณลูกค้า ถ้าหารถบิ๊คไบค์รุ่นนี้นะครับไว้ใช้งานอยู่นะครับ ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับรถน้องชายเถ้าแก่ใช้งานอยู่ทุกวันครับผม เครื่องฟิตแน่นดีครับผม ซื้อไปไม่ต้องซ่อมไม่ต้องทำอะไรเลยครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม